สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะลงรักน้ำเกลี้ยงเอาไว้นะครับเจ้าของเก่านี่ได้ทำการล้างมาแบบผิดวิธีนะครับจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับมวลสารนี่จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับพิมพ์ทรงนี่ก็ยังพอคมสันชัดเจนอยู่ส่วนด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะหลุดจะล่อนเกิดจากการล้างมาแบบผิดวิธีนะครับด้านหลังนี่พื้นผิวพระเปิดเปิดออกหมดเลยนะครับสภาพล้างนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อนี่หายไปส่วนมากนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับ มวลสารนี่ก็จะลอยตัวกระแจกกระจายเม็ดเล็กๆบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับจะสังเกตเห็นนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ หลุดกระเทาะล่อนออกเป็นจ้ำเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ พิมพ์ทรงนี่ก็ยังพอคมสันชัดเจนอยู่นะครับน่าเสียดายนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบผิดวิธีนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านข้างนี่เนื้อหานี่หลุดหายนะครับจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ด้านหลังสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหลุดล่อนเกิดจากการล้างแบบผิดวิธีนะครับเรามาศึกษาเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสังเกตเห็นหนอนด้นนะครับเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ มวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่เปิดออกเป็นส่วนมากเลยนะครับด้านหลังมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อดูเนื้อหานะครับเพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ออกมาให้แนวทางความรู้ หวังว่าเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังหลงเหลืออยู่นะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะเปิดออกมวลสารนี่ลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจก่อนนะครับ ก่อนที่จะ inbox หรือโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สิ่งไหนผิดพลาดไปหรือการอธิบาย การลงกล้องยังไงผิดพลาดไป ผมพยายามนำกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ของเราเปิด ราคากลางนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ส่วน ผู้เยี่ยมชมนะครับ ส่งรูปภาพมาในช่องทาง เมสเสจนะครับ ผม ไม่ดูให้นะครับ ท่านต้องไปศึกษาหรือท่านไปเช่าหามาจากแบ่งปันหรือจับต้องได้ไงท่านก็ไปให้เขาดูนะครับ ผมออกมาให้แนวทางแค่นั้น โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ